ย้อนเวลาไปกับผมครับ ย้อนกลับไปในวันที่คุณอายุ 7 ขวบ เคยมีผู้ใหญ่สักคนไหมครับ ที่ดุคุณว่า หยุดเดินเดี๋ยวนี้ อย่าเดินเล่น ไปวิ่งซะ มันไม่มีหรอกครับ สิ่งที่คุณได้ยินมีแค่ อย่าวิ่งเล่น นั่งนิ่ง ๆ อย่าซน ผมรู้ครับว่าในสมัยนั้นคุณคงต้านใช่ไหมครับ เพราะธรรมชาติสร้างเด็กมาให้วิ่งครับ สัญชาตญาณดิบในตัวเด็กๆ เรียกร้องการปะทะ การกระแทกกระทั้น เด็กต้องการออกแรงอย่างหนักหน่วง เพื่อกระตุ้นให้กระดูกยืดขยาย และสร้างกล้ามเนื้อ นั่นไม่ใช่ความซุกซนหรือเกเรครับ แต่มันคือการเติบโตของมนุษย์ ผู้ใหญ่ไม่ได้แค่ดุคุณเพราะรำคาญครับ แต่พวกเขากำลังส่งต่อไวรัสทางความคิดที่รับมาจากคนโบราณโดยไม่รู้ตัว ไวรัสที่ระบุว่า การออกแรงคือสัญลักษณ์ของทาสและไพร่ครับ พวกเขาถูกล้างสมองสืบต่อกันมาว่า คนที่มีบุญวาสนา คนที่จะเป็นเจ้าคนนายคน ต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้ ต้องกายละเอียด และต้องไม่เสียเหงื่อ ส่วนคนที่ขุดดิน แบกหาม เหงื่อไคลเปียกโชก ร่างกายปูดโปนด้วยมัดกล้ามเนื้อ นั่นคือพวกทาสไพร่ ด้วยความหวังดี ผู้หลักผู้ใหญ่จึงพยายามลบภาพของไพร่ออกจากตัวคุณ พวกเขาสั่งให้คุณนั่งนิ่ง ๆ เหมือนรูปปั้น เพื่อฝึกให้คุณดูเหมือนนายคน และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่สัญชาตญาณออกกำลังกายของคุณถูกทำลาย นี่คือจุดเริ่มของการถูกฝึกให้เกลียดความเหนื่อย และกลัวการออกแรง จนวันนี้ที่คุณโตเป็นผู้ใหญ่ คุณก็ยังคงรักษาภาพลักษณ์ของผู้มีอันจะกิน ที่ไม่ต้องออกแรงเยี่ยงทาสเอาไว้ได้ครับ
ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับผีตัวหนึ่งครับ ที่มันสิงอยู่ในวงการวิชาการ มันมีชื่อทางเทคนิคว่า The Weasel Effect มันคือกระบวนการที่เรื่องโกหกเรื่องหนึ่ง ถูกหยิบยกขึ้นมาอ้างถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า พูดปากต่อปากเป็นทอดๆ จนกระทั่งคนเชื่อว่ามันกลายเป็นเรื่องจริง แล้วไอ้การพูดปากต่อปากซ้ำๆ ข้อมูลยิ่งเกิดการกลายพันธุ์ครับ จากเดิมที่เป็นแค่ข้อแนะนำ มันกลายสภาพเป็นข้อบังคับ จากเดิมที่เป็นแค่ความเชื่อ มันถูกบิดเบือนจนกลายเป็นงานวิจัย และเหยื่อรายใหญ่ที่สุดของปรากฏการณ์นี้ ก็คือเรื่องการเดินนี่แหละครับ ผมจะบอกความลับให้ฟังครับ จุดเริ่มต้นของการออกกำลังกายลวงโลกนี้ มันเริ่มในยุค 80 ครับ ตอนนั้นเริ่มมีกระแสออกกำลังกายครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่อยากเหน็ดเหนื่อย ก็เลยมีคนหัวหมอเห็นช่องว่างทางการตลาดตรงนี้ครับ ในยุคนั้นมีเรื่องโกหกเรื่องหนึ่งถูกเขียนขึ้นเป็นหนังสือขายดี มันพยายามกล่อมประสาทคนทั้งโลกว่า การเดินคือที่สุดของการออกกำลังกาย คุณรู้ไหมครับว่าใครคือกลุ่มแรกที่ติดไวรัสทางความคิดนี้ ไม่ใช่คนทั่วไปหรอกครับ แต่คือหมอครับ หมอผู้ซึ่งต้องการคำตอบสำเร็จรูปที่ง่ายที่สุดในการตอบคำถามคนไข้ พวกเขาฉกฉวยเรื่องโกหกนี้มาใช้ทันที โดยไม่เคยตรวจสอบรากเหง้าหรือโครงสร้างทางวิทยาศาสตร์ของมันแม้แต่น้อย และเมื่อหมอเชื่อ เครื่องจักรของระบบก็เริ่มทำงานครับ นี่คือเข้าสู่กระบวนการที่ผมเรียกว่า การซักฟอกผ่านงานวิจัย นักวิจัยหยิบเอาเรื่องโกหกในยุค 80 นั้น มาตั้งเป็นสมมุติฐานตั้งต้น แล้วสร้างงานวิจัยแบบสังเกตการณ์ที่บิดเบือน เพื่อรองรับธงคำตอบที่มีอยู่แล้ว พวกเขาอ้างอิงงานวิจัยของกันและกัน วนเวียนอยู่ในวงจรอุบาทว์ของข้อมูลเท็จ นี่คือจุดที่ Woozle Effect ทำงานครับ ข้อเท็จจริงดั้งเดิมที่บอกว่า การลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแม้เล็กน้อยแค่ไหน ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เช่น การเดินก็ยังดีกว่าการนอนเฉยๆ ถูกฟอกตัวผ่านกระดาษวิจัยนับพันๆ จนกลายพันธุ์เป็นประโยคที่ว่า การเดินคือการออกกำลังกายที่สมบูรณ์แบบที่สุด มันไม่ใช่ความจริงครับ มันเป็นเพียงเรื่องโกหกที่ผ่านการชุบตัวทางวิชาการ เพื่อให้คุณยอมรับความอ่อนแอของตัวเองได้อย่างสนิทใจครับ
สงสัยกันไหมครับว่า จากเรื่องเพ้อเจ้อทางวิชาการ กลายเป็นลัทธิออกกำลังกายลวงโลกได้อย่างไง คำตอบคือ กระบวนการพูดปากต่อปาก จนกลายเป็นความเชื่อสนิทใจครับ เมื่อหมอคนหนึ่งพูด หมอคนที่สองได้ยิน และหมอคนที่ร้อยนำไปบอกคนไข้ เรื่องโกหกจากยุค 80 ก็หลุดพ้นจากคราบของสมมุติฐาน และกลายสภาพเป็นบรรทัดฐานทางการแพทย์โดยสมบูรณ์ครับ วันนี้วงการแพทย์ไม่ได้แค่แนะนำให้คุณเดินนะครับ แต่พวกเขาเชื่อจริงๆ ว่านั่นคือจุดสูงสุดของการดูแลร่างกาย มันคืออาการล้างสมองหมู่ หรือ mass indoctrination ที่ไม่มีใครกล้าสงสัย แม้แต่คนที่ใส่เสื้อกาวน์เอง แล้วสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมคนทั้งโลกถึงเกลียดการออกกำลังกาย ก็ถ้าคนเราเริ่มเดินออกกำลังกาย มันก็น่าจะพัฒนาการเป็นการวิ่ง ปั่นจักรยาน การยกเวท หรือกีฬามากมายที่ออกแรงจริงจังสิ แต่ความจริงไม่เป็นแบบนั้นครับ เมื่อคุณถูกหลอกให้เชื่อว่า กิจกรรมที่น่าเบื่อ ไร้แรงปะทะ และเชื่องช้า คือการออกกำลังกาย ความเชื่อตรงนี้จะกลายเป็น mindset ว่า คนเราไม่จำเป็นต้องใช้ร่างกายหนักๆ ให้เจ็บปวดก็ได้ ผลที่ตามมาคือหายนะซ่อนเร้นที่ทำลายชีวิตคุณไปทั้งชีวิตครับ สมองของคุณจะปฏิเสธกิจกรรมที่ต้องออกแรงจริง ๆ ทันทีครับ เพราะเมื่อเทียบกับมาตรฐานบิดเบือนที่คุณได้รับมา การวิ่ง การยกเวท หรือการระเบิดพลัง มันดูรุนแรงเกินไป เหมือนเป็นการทรมานตัวเองโดยใช่เหตุ
ผมจะเปิดเผยความจริงที่โหดร้ายที่สุดให้คุณฟังครับ การเดินคือการปิดสวิตช์สัญชาตญาณดิบๆของคุณครับ การออกกำลังกายที่แท้จริง คือการปลุกสัตว์ร้ายในตัวคุณให้ตื่นขึ้นมา เหมือนตอนที่คุณอายุ 7 ขวบ แต่การเดินคือการปิดสวิตช์สัญชาตญาณนั้นครับ ยิ่งคุณเดินมากเท่าไหร่ สัญชาตญาณการล่า การกระโดด และการระเบิดพลังของคุณ ยิ่งฝ่อและตายลงอย่างช้าๆ ร่างกายคุณจะเริ่มชินกับสภาวะจำศีลที่ยังเคลื่อนที่ได้ และสุดท้ายคุณก็กลายเป็นซากศพของผู้ดีครับ ผมขอสั่งให้คุณเลิกตกเป็นเหยื่อของคำสอนของผู้หลักผู้ใหญ่ที่กลัวเหงื่อ ผู้ใหญ่ที่รังเกียจกิจกรรมของไพร่ทาส ผู้ใหญ่ที่ยอมจำนนต่อโรคภัย โดยหลอกตัวเองว่า ฉันทำดีที่สุดแล้วด้วยการเดิน คุณไม่ได้กำลังรักษาสุขภาพหรอกครับ คุณแค่กำลังรักษาชนชั้นในจิตใต้สำนึกของคุณเอาไว้ และปล่อยให้ร่างกายที่แท้จริงของคุณ เน่าตายไปในกรงขังที่ชื่อว่า การเดินคือการออกกำลังกายครับ